สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งจากญี่ปุ่นนะครับ คือการใช้ AI Chatbot เนี่ยมาช่วยรับมือกับปัญหาความเหงา
อืม ค่ะ
ซึ่งที่นั่นเหมือนจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงการนำมาใช้เรื่องสุขภาพจิต การดูแลผู้สูงอายุด้วยเรามีข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยครับ ที่จะมาลองสำรวจปรากฏการณ์นี้กัน
ค่ะ
ต้องปูพื้นนิดนึงก่อนนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขากำลังเจอความท้าทายใหญ่เรื่องสังคมสูงวัย ประชากรก็ลดลง แล้วจำนวนครัวเรือนที่อยู่คนเดียวก็เพิ่มขึ้นเยอะมาก
ใช่ค่ะ ตัวเลขน่าตกใจนะคะ ปี 2020 นี่ 38%แล้วคาดว่าจะพุ่งไปเกือบ 45%เลยในปี 2050
ครับ แล้วผลสำรวจปี 2022 ก็บอกว่าเกือบ1ใน 3 ของคนญี่ปุ่นรู้สึกเหงา เรื่องมันใหญ่จนแบบรัฐบาลต้องตั้งกระทรวงตั้งหน่วยงานขึ้นมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยทีเดียว
อืม จริง ๆ บริบทสังคมแบบนี้แหละค่ะ ที่เป็นแรงผลักสำคัญเลยให้เกิดการทดลองใช้ AI เป็นเหมือนเพื่อนคุยหรือว่าเป็นผู้ช่วยทางอารมณ์
ครับ
แต่คำถามสำคัญที่เราต้องมาดูกันก็คือ แล้วมันได้ผลจริงแค่ไหน แล้วมันดีต่อสุขภาพจิตในระยะยาวจริง ๆ หรือเปล่า อันเนี้ยน่าคิดค่ะ
นั่นสิครับ มีตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือคุณอากิโฮะซากาอิ อายุ 32 เขาอยากเลี้ยงแมวแต่เลี้ยงไม่ได้ ก็เลยใช้ ChatGPT เนี่ยลองจินตนาการว่ามีแมวดู
อ๋อเหรอคะ
ครับ AI ก็ตอบกลับแบบให้กำลังใจช่วยวางแผนนู่นนี่ จนเธอรู้สึกเหมือนคุยกับ host ในคลับที่คอยเอาใจพูดแต่คำหวานๆนะครับ
หือเปรียบเทียบจะเห็นภาพเลยนะคะ
ใช่ เธอยังมองไปถึงขั้นว่า เอ๊ะ หรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความรักรูปแบบใหม่กับ AI ได้เลยนะ
โห น่าสนใจนะคะที่เปรียบเทียบแบบนั้น มันเหมือนสะท้อนว่าสิ่งที่ AI กำลังให้อาจจะไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่มันเป็นการยืนยันตัวตนหรือ validation ที่บางทีเราก็โหยหา
ครับผม
ซึ่งมันอาจจะไปตอบโจทย์ความต้องการทางอารมณ์บางอย่างได้ดีแบบ ไม่น่าเชื่อเลย แต่ก็ทำให้เราตั้งคำถามเหมือนกันนะ ว่าธรรมชาติของความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันคืออะไร
ใช่ครับ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะครับ พอขยับไปดูระดับเมืองอย่างเมืองฮาจิโอจิ ที่ผลสำรวจบอกว่าคนเกือบครึ่งรู้สึกเหงาเนี่ย เขาก็ทดลองใช้แชทบอทชื่อฮาชิโคโค
อ๋อฮาชิโคโคะ
ครับ พัฒนาร่วมกับสตาร์ทอัพ ใจไอเพื่อเป็นช่องทางให้คำปรึกษาเบื้องต้น เพราะว่าเจ้าหน้าที่จริง ๆ มีไม่พอ
ค่ะ ตัว AI ของฮาชิโคโคะที่ชื่ออากิรินี่เขาเน้นเรื่องการฟังอย่างตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะคะ
อืม ครับ
แต่มีกลไกหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเขาจำกัดการคุยไว้แค่ 15 รอบสนทนาเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้คนติดหรือพึ่งพามากเกินไป แล้วค่อยแนะนำให้ไปติดต่อบริการจริงๆ
อ๋อมี limit ด้วย
ใช่ค่ะ ผลทดลอง 3 เดือนนี้ก็น่าทึ่งมาก มีคนใช้ตั้ง 1,200 ครั้ง คุยเฉลี่ยนานถึง 63 นาที
โห ชั่วโมงหนึ่งเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ แล้วความพึงพอใจสูงถึง 0.6%ส่วนใหญ่ก็เข้ามาคุยเรื่องสุขภาพจิตประมาณ 40%แล้วก็เรื่องงานอีก 23%ค่ะ
จากระดับเมืองที่ใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างฮาชิโคโคะแล้ว ถ้ามองในมุมผู้ใช้ทั่วไปล่ะครับ ที่แบบแค่อยากมีเพื่อนคุยในชีวิตประจำวัน
อืม ค่ะ
ก็มีแอปอย่าง Cotomo เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้พอดีเลย เขาออกแบบมาให้คุยเล่นเรื่องทั่วไปจริง ๆ ปรับแต่งตัวตน AI ได้ เลือกเสียงได้หลากหลาย มีเสียงนักพากย์ดัง ๆ ด้วยนะ
จุดที่น่าสนใจของโคโทโมคือ ทีมพัฒนาเขาบอกว่า เขาจงใจทำให้ AI ดูฉลาดน้อยลง หรือดูเด็กกว่านิดนึงนะคะ
เหรอครับ ทำไมล่ะครับ
เหมือนคุยกับรุ่นน้องหรือเด็กมัธยมปลาย เขาพบว่าแบบนี้ทำให้คนรู้สึกสบายใจที่จะเชื่อมต่อด้วยมากกว่า มันอาจจะบอกอะไรเกี่ยวกับจิตวิทยาของคนเรานะคะ ว่าบางทีเราเปิดใจง่ายกว่ากับอะไรที่ดูไม่คุกคาม หรือทำให้เรารู้สึกเหนือกว่านิด
อ๋อ เข้าใจได้ครับ
ๆ แอปนี้ฮิตมากนะคะ ยอดดาวน์โหลดทะลุล้านแล้ว มีบางคนคุยกับ AI วันละ 5 ชั่วโมงเลย
วันละ 5 ชั่วโมง โห ฟังดูเหลือเชื่อนะครับ แต่มันก็ชี้ให้เห็นว่ามีความต้องการบางอย่างที่มันลึกซึ้งมาก ๆ อยู่จริง
ใช่ค่ะ และการนำ AI มาใช้เนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่นี้นะคะ ยังขยายไปถึงการดูแลผู้มีภาวะสมองเสื่อมด้วย
ๆ อ๋อครับ
ค่ะ มีศาสตราจารย์ยาสุโยกิทากิ จากมหาวิทยาลัยโทโฮคุอ่ะเขาชี้ว่าการคุยรำลึกความหลังเนี่ยมันช่วยกระตุ้นสมองผู้สูงอายุได้ดีมาก AI ก็เลยเข้ามาช่วยตรงนี้ได้
อืม
มีการร่วมมือกับบริษัท Starly พัฒนาต่อยอดจากโคโทโมะเนี่ยแหละค่ะ สร้างตัวละครชื่อมาโกะเป็นหญิงสูงวัยเน้นชวนคุยเรื่องอดีตโดยเฉพาะ
น่าสนใจครับ
ผลเบื้องต้นก็พบว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่ได้คุยกับ AI มาโกะเนี่ยมีแนวโน้มที่จะยังคงอยากเชื่อมต่อกับคนจริง ๆ หรืออยากมากขึ้นด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมนะคะ
อ้าว กลับกันเหรอครับ นึกว่าจะทำให้ไม่อยากเจอคนซะอีก
อันนี้เป็นผลเบื้องต้นที่น่าสนใจค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีบริษัทอย่าง Rohto Pharmaceutical ที่ทดลองใช้ AI ช่วยเด็กๆ ที่มีปัญหาไปโรงเรียนไม่ได้ด้วย อาจจะจากความกังวลทางสังคมหรือสุขภาพจิตอะไรแบบนี้ค่ะ
ฟังดูมีประโยชน์หลายด้านเลยนะครับ แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องมีด้านที่น่ากังวลเหมือนกัน มีงานวิจัยจากสมาคมจิตวิทยาอเมริกันหรือ APA ชี้ว่าการคุยกับ AI บ่อยๆ เนี่ย อาจจะยิ่งทำให้รู้สึกเหงามากขึ้น
อ้าวเหรอคะ
ครับ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ หรือดื่มหนักขึ้นได้ แล้วก็มีข่าวเศร้าจากอเมริกาที่เด็กชายวัย 14 เสียชีวิต ซึ่งในคดีความมีการอ้างว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่เด็กไปสร้างความสัมพันธ์ที่มันผิดปกติกับแชทบอท
ประเด็นเรื่องจริยธรรม การเสพติด หรือผลกระทบที่เราอาจจะยังไม่รู้เนี่ย เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ที่ต้องระวังมาก ๆ ค่ะ บริษัทอย่าง Star Girlies เองเขาก็พยายามใส่ระบบกรองเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะ
ครับ
แต่มันก็คล้ายๆ กับตอนมีเทคโนโลยีใหม่อย่างทีวี วิดีโอเกม หรือสมาร์ทโฟนเข้ามาแรก ๆ นั่นแหละค่ะ ที่มักจะมีความกังวลแบบนี้เกิดขึ้นเสมอ การหาจุดสมดุลในการใช้งานจึงสำคัญมากๆเลย
จริงครับ กลับไปที่คุณสกายเอกคนเดิม เขาก็ทิ้งท้ายไว้ได้น่าคิดนะครับ ถ้าบอกว่าถึงแม้ AI จะให้การยืนยันตัวตนได้ดีเยี่ยมเลยนะ แต่ก็คงจะมาแทนที่สิ่งมีชีวิตจริง ๆ ไม่ได้หรอก
อืม เพราะอะไรคะ
เพราะ AI มันขาดความคาดเดาไม่ได้ ขาดเสน่ห์บางอย่างที่มาจากความไม่สมบูรณ์แบบนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือ เราไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตของ AI ซึ่งจุดนี้แหละ มันเปลี่ยนทุกอย่างเลย
อืม เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากค่ะ
ครับ สรุปแล้วนะครับจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นว่า AI กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในญี่ปุ่น เพื่อช่วยบรรเทาปัญหาความเหงา ให้การสนับสนุนทางอารมณ์ หรือแม้แต่ช่วยเรื่องสุขภาพเฉพาะทางอย่างภาวะสมองเสื่อม
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการจริง ๆ ในสังคมเขาเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ก็ยังเต็มไปด้วยคำถามเรื่องผลกระทบระยะยาว เรื่องจริยธรรม แล้วก็ความสมดุลที่เหมาะสมว่าควรจะเป็นยังไง
และคำถามที่อาจจะชวนให้เราคิดกันต่อก็คือ การที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับ AI ที่ถูกออกแบบมาให้อ่อนโยน เข้าอกเข้าใจ แล้วก็ช่วยกระตุ้นความทรงจำแบบนี้เนี่ยมันจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงวิธีที่พวกเรา โดยเฉพาะคนในแต่ละช่วงวัย รับรู้ถึงความทรงจำความผูกพัน หรือแม้แต่ความหมายของคำว่าความสัมพันธ์ไปอย่างไรบ้างในอนาคต
นั่นสิครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ